กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณกรณ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาไปทำวิชาทักษะใหม่นะครับ ก็เป็นเก่าแบบเก่ามากนะสำหรับผมอาจจะเป็นใหม่ก็ได้นะครับ เป็นเคนโดนะครับผม เป็นวิชาแบบใช้เท้าเนาะใช้เท้าอย่างเดียวเนาะเคนโด โอเคนะครับ ตอนเอ่อวิธีทำนะให้เราไปหาบอสที่ชื่อว่าโฮโปโฮโฮโปนะครับนะ ชื่อโฮโปโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องผมไปทำด้วยนะครับ ผมเอาน้องมาด้วยนะคลิปนี้ โอเคไป let's go ผมว่าเป็นทักษะที่อย่างน้อยก็ควรมีเก็บไว้นะ มันเป็นอะไรที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ ทักษะนี้ถึงจะไม่ดีเข้าเคนไกที่โดนอัปเกรดแล้วแบบกระโดดตี skill เท่ๆมีเสียงกิ้งๆนะ แต่ผมว่าอย่างอย่างน้อยก็เป็นทักษะที่เก่ามากๆนะ ก็ถือว่ามีมีก็มีก็ดีนะครับบอสเกิดไหมนี่ไงนี่ไงเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วแรนดอมเกิดนะ บ้าบอล นี่ฮะคุยได้แล้ว เตะ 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 เฮ้ยระวังระวัง ต้องบล็อกนะ บัฟให้บัฟให้ รอให้รอให้ เฮ้ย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  โอ้โหบล็อกไม่ทัน เฮ้ยตีได้แล้วเหรอโอ้ตีมุมเผลอดิ ขอแจ๊ damage หน่อยเฮ้ยเป่าก่อนดิเฮียตีแรงจัด แป๊บนึง buff ก่อน บอสตีแรงมากอะนะ บล็อก ตี parry ไม่ค่อยเก่งด้วยดิ บล็อก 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 ตี อ๋อตอนบล็อกใช้ skill นะตีตีได้ โดน เตะ บล็อก เตะ บล็อก เตะ ต้อง parry เลยก็ตีนะ คือแพ parry โดนปุ๊บตีเลยอะ เอ้ยใจเย็นพี่ชาย ตีตี แล้วก็ตี ตีตีทีหนึ่งทีเร็วเร็วเหลือหนึ่งเหลือไว้ทำไมวะน่ะตี แป๊บนึงครับบัฟก่อนไม่ประมาทนะครับ โอ้โห โหอันตรายว่ะบอส ขอ buff ก่อนนะ โอ้โห หลบ เครีเรียกก่อน โอเคตีเรียบร้อยครับ ก็จะได้มาเนาะในลีกได้เคออสมา นี่ครับ ก็ วิธีการตีบอสก็ parry parry โดนหนึ่งครั้งแล้วก็ให้รีบตีนะครับบอสมันมันมันจะมีจังหวะเนาะต้องให้รีบตีนะ parry ให้โดนหนึ่งครั้งปุ๊บเมื่อเราตีเสร็จแล้วนะ ใช่ parry สามใช่ไหมอ่าต้อง parry นะ แล้วก็ตีบอสหาจังหวะเอานะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่มาบอสนะครับ ตีบอสเสร็จเนาะก็อยู่นี้เนาะ ก็เรากดคุยแล้วครับมันจะมีพวกของเนาะ
Wow.
ให้สวมใส่นะครับมันจะเป็น skill เมื่อเราใส่เราจะเป็น skill ของเอ่อเคนโดนะครับ เราจะได้เคนโดมาด้วยนะทักษะเคนโด นี่ครับ ก็จะมีของพวกนี้เนาะเดี๋ยวถ้ามันดียังไงเดี๋ยวผมค่อยมาทำบิวตีเล่นๆนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกที โอเคก็ไม่น่ามีอะไรละสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้เคนโดวิชาเคนโดเท่ๆใช้ขานะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย